สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาโชว์ในเรื่องของตัวเสียงของไฟเลี้ยว BYD Dolphin ในส่วนของตัวโหมดของชื่อของสินค้านะครับ ไฟเลี้ยวด้านซ้ายครับ ด้านขวาครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟฉุกเฉินครับ แต่ในส่วนของเสียงตัวนี้ก็จะทำงานควบคู่กับเสียงสังเคราะห์เสียงนี้นะครับ เวลาที่รถเราขับด้วยความเร็ว 1-30 ก็จะมีเสียงสังเคราะห์เกิดขึ้นครับ แต่ถ้าลูกค้าเปลี่ยนเมนูเป็นแบบมาตรฐานนะครับ เสียงของไฟเลี้ยวก็จะเป็นติ๊กต็อกแบบปกติ รวมถึงไฟฉุกเฉินด้วยครับ แต่เสียงสังเคราะห์จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียงแบบนี้ครับ ถ้าใครดูแล้วชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ